นอน้อยมาแล้วครับ <laughs> เอ๋แล้วซ้อเรียนหรอบ่ เราเบิดงานละ ไว้คือเห็นรถเป่ารถเรียนเข้าไปพุ่นมา อ่ะมาแล้วครับปลาทมครับ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งอุดรธานีสองนะครับ <laughs> อ่ะอยู่บ่อเก่าครับอยู่กับเจ้า Komatsu พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะเจ้าฮีโน่ครับสิงห์ไฮเทคครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอช พี หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าครับ สวัสดีช่วงเย็นๆครับแดดอ่อนๆครับนี่ บ่ายสี่โมงกว่าๆครับ อ่ะ หลังจากฝนไม่ตกหลายวันครับ แดดร้อนอบอ้าวน้ำก็เริ่มลดลงมาแล้วครับ <laughs> น้ำก็เริ่มแห้งนิดนึงครับ ส่วนดำก็ เหลือแค่สองคันครับ เหลือตาน้อยครับรถบริษัทคันหนึ่งครับ กับปลาทมครับ นอกนั้นหมดงานแล้วนะครับ ก็เหลือแค่สองคันครับวิ่งวันนี้นะครับ ก็ใกล้เลิกงาน ด้วยครับ เอขึ้นมาข้างบนนี่เริ่มจะมีก้อนแม่ลัง นิดหน่อยครับ เริ่มจะมีเป็นก้อนเล็กๆนะครับ มันก็เสียเวลาเล็กน้อยครับได้คัดก้อนแม่ลังออกครับ ไม่เอาไปครับนอน้อยไม่เอาไปนะครับ ก้อนแม่ลังเล็กๆก็ไม่เอาครับ จัดการขุดฝังแล้วก็เอาหน้าดินกลบเหมือนเดิมครับ จะเลือกคัดเฉพาะลูกลังสวยๆนะครับ นี่ครับอยู่ติดกับป่าครับ นอน้อยบอกว่านอนตอนกลางคืนนี่ ทรมานครับ <laughs> บอกว่า ช่วงนี้เริ่มมียุงครับ ผมก็เลยบอกไปว่าโอ้มันก็มีครับเพราะว่า ฝนเริ่มตกครับยุงก็เริ่มออกมาเยอะนะครับ ตอนมาลงบ่อแรกๆนอน้อยก็บอกว่าไม่ค่อยมียุงเท่าไหร่ครับ แต่เดี๋ยวนี้นี่ยุงเยอะครับ ยุงป่าก็จะมาไข่นี่ครับ วางไข่ตาม น้ำขังแบบนี้แหละครับ อ่ะ เต็มแล้วครับ อ่ะออกตัวไปสบายๆครับ โอ้ อ่ะชมแมคโครกันไปก่อนครับระหว่างรอรถดำนะครับ ก็ใกล้จะเลิกงานแล้วไม่รู้ว่ารถดำเขาจะเข้ามาอีกหรือเปล่าครับ อ่ะจอดรอรถดำแล้วครับน้อย